ผู้นี้กับต้นสูงอยู่เด้ค่ะ สูงหลอดกันแต่ว่าต้นสูงอยู่
เดี๋ยวไปปรึกษาลูกเต้าจักบาทก่อน ป้าทำงามค่ะแสงในทางในโอ้ยมีแต่งามๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายหลานพาพี่พาน้องมาชมอันนี้เขาเอิ้นต้นนี้ยังนี่
ยี่หร่า
เอามันเป็นใบจังซี่ติ
จ้ายี่หร่า กินแห้งอยู่
โอ้คือกะเพราแท้
จ้า กะเพรากล้วยทุกคนเดิน
โอ
ส่วน้ คนไทยเขาเอิ้นยี่หร่า
โอ้เอาไปเอามาอันนี้ก็เป็นยอดฮิตเลยขออนุญาตนี่ด้วยค่ะ
จ้า
ป๊าด
อันนี้ก็แข้งไรนะ
เอาบักแข้งไรน้ำก็มีเอาไปเอามามีฮอดป้า
จ้า แข้งไรน้ำลูกดกซ้ำนี่ค่ะเก็บง่ายพร้อม
อัน เด้
บ่มีหนามเลย
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
ไอ้นางฟ้ากระดิ่งกระดิ่งนางฟ้าค่ะ เวลานั้นดอกเขาสิ บานดอกเหมือนลูกกระดิ่ง
โอ
แต้กออก
พี่น้องคะ สเจริญพันไม้ค่ะพี่น้องคะมีทุกอย่างมีทุกแนวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยปะโถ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 ว่าบ่ได้ว่าอันนี้ดอกคือมาเบิ่งก่อนเพราะว่าลูกว่าไปเบิ่งก่อนก็ได้ดอกแม่พะนะเพิ่นบ่ด่าดอก
อันนั้นยี่เข่ง
เดินเดินไปดูข้างในเลยไหมคะ
เอาก็ได้ <laughs> นั่นนะ
มากเลย
เราเข้าไปเบิ่งนะ
ถ่ายเรื่อยๆข้างหลังไปสุดนู่น
อ๋อโอเค เบ้ยบ่ทันได้ปิดฮอดรถอยู่ว่าสิย่างลงมาเบิ่งซื่อๆแม่ม
ก็ไปยังค่ะไปหันหลัง
เขาเจ้าสิบ่ขับเอาซะบ่คะ
บอขับ
สตาร์ทรถไว้พร้อมไหม
แต่ของปากแล้วยันเป่าในเรื่องรถปากกับสตาร์ทยุ่งรถปากกับสตาร์ทยุ่งรถแม่
ว้า สตาร์ทรถไว้เฉย
นี่แบบนี้ก็มีนะอันนี้คือไม้
จ้าพี่น้องคะอันนี้เจ้าของร้านเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ
อันนี้ไม้มงคลค่ะอันนี้
เพิ่นบอกว่าเจ้าของร้านใจดีใจดีบอกว่ามาเบิ่งโลดว่าซั่นว่า
ใจดีตัวเบิ้งโลดค่ะเบิ้งโลดแค่ออกไปหลายๆคนน่ะ
นั่นนะ
<laughs> เจ้าก็เลย2-3 หมื่นตัว
สาธุค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้ก็คืออะโวคาโด
อันนี้ต้นหยังคะนี่ โอ้อะโวคาโดก็มี
เสียบยอดมีหลายพันธุ์อันนี้ต้นเงาะเนี่ยเงาะ
อ๋อ มีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ
หลาย อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวท้องเตี้ยแล้วก็มีไผ่นะ
พันธุ์ใหม่นะคะ ส. เจริญพันธุ์ไม้ โอ
ไผ่ก็มีทุกชนิดมีไผ่เลี้ยงไผ่จีนไผ่หวานไผ่
้ ไผ่เหลือง
ทุกอย่างค่ะแล้วก็นี่ก็ขนุนก็มีแล้วเนี่ยสายพันธุ์มันอะไรที่เขาเขียนไว้เนี่ย
จ้ะ
แดงสุริยาแล้วก็มีเนี่ยสะเดาไม่ขมก็มีนะ
แดงสุริยา โอ้ยยังขี้ไล่ก็ให้สตาร์
แล้วก็มีนี่มีบ้านมีกระท่อม
ปาโตโทพี่น้องคะของแท้ของแท้ มีหลายหลากมากแนวอีหลีค่ะพี่น้องคะ
อันนี้ก็ชมพู่ก็นี่เห็นไหมนี่
อันนี้ชมพู่เวียดแดงเวียดนามพะนะพี่น้องคะ
เวียดนามแดงเวียดนาม เนี่ยค่ะขนุนมีหลายสายพันธุ์
ปาด เอาตรงๆคือยายหลานบ่เคยมาอันเบิ่งแนวจังซี่จักเทื่อเด้พี่น้อง
แล้วก็ทับทิมแล้วก็มีมะขามหวานมะขามเปรี้ยว
เลี้ยว อ๋อ ปะโถปะโถปะโถ
เยอะแยะเลย
อันนี้พันธุ์ไม้อีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะพันธุ์ไม้จริงๆนะคะมีหลายอย่างหลายแนวหลายแบบอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
ส้มโอนี่ก็มีหลายพันนะ
อันนี้ส้มโออีหยังเนาะนี่ทองดีบ่ค่ะ
ทองดีก็มีขาวอันนี้ยังเขาเอื่นอ่ะ
อันนี้คือซีเมนเพกาเตียเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่ค่ะเพกาเตียก็มีนะคะพี่น้องค่ะ
นี่แม่น แม่น
บ่แพงเลยจ้ะพี่น้องค่ะพอฟังราคาราคาโอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดสนจิตสนใจนะคะอันนี้คือ ขาออกนะคะพี่น้องค่ะจังหวัดมหาสารคามขาออกร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้องค่ะขาออกร้อยเอ็ดขาออกวาปีเด้อค่ะเด้อนะคะสี่แยกแกงเลิงจานกะเป็นไดนะคะพี่น้องค่ะก็ได้เพราะว่าเอิ้นได้หลายซื้อนะคะพี่น้องค่ะ
สี่แยกแก่งเลิงจาน น้อยหนานี่ก็ต้นละ10 บาทเองเออ
อันนี้บักเขียบหนังจ้ะพี่น้องค่ะ
มาเก็บน้ำมาเก็บไฟต้น10 บาท
บักเขียบหนัง โอ
แล้วอันนี้ก็คือ
้ ยังเนี่ย
อะไรล่ะก็บอกเบญยักษ์
มักเบนใหญ่พี่น้องค่ะป้าพี่น้องค่ะบักเบนบักเบนเป็นไง
เบญยักษ์เด้อ
เบิ่ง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 พี่น้องค่ะ
ผีน้อยสุก
ผู้นั้นมีฮอดหน่วยสุก
เอาไปล้างน้ำกันจึงกินได้
มึงบักเบนใหญ่
มึงเอาน้ำให้ล้าง
บักเบน ต้นละจ้ะ
แล้วเราที่มันก็รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ลูกค้าชิมไปก็บอกว่าอร่อยนะ
บักเบนใหญ่พี่น้องค่ะบักเบนใหญ่ยายหลานก็บ่เคยเห็น
เอาล้างน้ำไปต้มชิม
ยายหลานบ่เคยเห็นต้นบักเบนพี่น้องมันเป็นจังซี่ติ
อ่ะ เอาเป็นยักษ์เอาล้างแล้วซิมเบิ่งรสชาติมันเด้อ แซ่บเด้อ
เบิ่งพี่น้องค่ะบาดใจดีขนาดเบิ่งแหน่เพียงจักสิให้ว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ยยายหลานบ่เคยเห็นต้นบักเบนพี่น้องค่ะมันเป็นจังใดมันเป็นซี่ติจังแน่
แม่นเป็นยักษ์
ต้นละจักบาทนี่จ้ะจังซี่
250
ต้นละ250 เด้อพี่น้องเด้อ
เออซื้อไปเดี๋ยวมันเป็นเข่งพุ่นน่ะเอาลงไปมันก็ได้กินลูกโลดลูกมันถ้าลงดีแล้วลูกมันจะใหญ่กว่านั้นอีก
โอ้โห โอ้ยขาข้างนอก
อันนี้แค่หน้าบ่นี่แค่หน้าเนาะแล้วก็ต้น
ด้านหลังนี่ อันนี้ ค่ะ
ยอ
คันแม่นนั่นก็แค่หน้าก็แค่ป้าหรือว่าอาจจะเอิ้นเป็นอิหยังก็อีกอันหนึ่งชื่อหนึ่งดอกอัน ป๊าดโธ่ไม้มงคลก็หลายเด้อพี่น้องเด้อนะคะไม้มงคลสำหรับคนที่มักปลูกมัก
ไม่มงคลที่ว่าปลูกมีไม้แย่ๆมีไม้อันสารธรณีแหม
ปาดปาดปาดอันนี้อิหยังนี่ค่ะนี่
แล้วก็ลิ้นกระบือก็มีอันนี้มันนั่น
อันนี้คือหยังนี่
ต้นเอียงวะ นี่แม่ ต้นเอียงเราก็บ่
ออกดอกงามเด้นี่
เออใช่ใช่
หอมขาว เนี่ยแต่ว่าบ่จักซื้อเด้อจ้า
ใช่ใช่ อันนี้ก็ฝรั่ง
ยายหลานบอกเลยว่ายายหลานบ่จักซื้อโถดต้นไม้หลายปานใดเด้อพี่น้อง
อันนี้ลิ้นกระบือเขาก็ชอบเอาไปทำพิธีปลุกเสกยังบุกก็บ่รู้
ลิ้นกระบือ ปาดเอาพี่น้องคะพี่น้อง
อันนี้เห็นบ่นี่
ของแท้
อันอะไรว่าอัน
สะเดาทวาย
สะเดาเออ
สะเดาทวายก็มีพี่น้องค่ะสะเดาหวานสะเดามันก็เป็นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอิ้นได้หลายชื่อเด้อจ้าเด้อ
บักม่วงสามฤดูก็ออกดอกเห็นบ่นั่น
ปาดพี่น้องโตต้นทอคาศอกเอ้ยต้นศอกหนึ่งหนึ่งเด้อเห็นบ่บักยางงามเลยพี่น้องเอ้ยสวยขนาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หลายนี้ต้นนั่น
มี ทุกอันทุกแนวทุกแบบเด้อพี่น้องค่ะ
ต้นนี้ยังกว่านี้แม้ที่เขาเจ้ากินแล้วผักกาดยา
สิซิมให้เบิ่ง อืม หวานพี่น้องหวาน
อันนั้นกับบักกอกน้ำ
อืมอันนี้ต้นใหญ่แล้วต้นนี้
อันนั้นยางนาค่ะอันนี้ต้นผักกาดยาบอกต้นนี้นี่
แม่นบ่
เออเนี่ย
มันเป็นที่ติ
ที่ เออที่เขากิน นี่ของเขากินหยอดมัน
ผักกาดหญ้าพี่น้องคะ
อันที่กินมันคือแมงดาโขกไหมล่ะ
อืม
เออกินมันคือแมงดาเลยล่ะ
นี่บ่มันเป็นสิติ
เออ แม่นแกเจ้าจะกัดกินมันเปลี่ยนของเขาไปกินกับอันนี้เราแค่หน้านี่
โอ้ยหนูบ่
ฟังเดี๋ยวแค่หน้าเต็ม
เจอปึ๊ก
บักนางบักนาว
พี่น้องคะ หลายค่ะอีหลีเด้อบ่แม่นหนูเว้าโพดเด้อค่ะ
แล้วอันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้ต้น อันนี้สะท้อน
กระท้อนจ้าพี่น้องคะ
อันนี้มะลิงปิง อันนี้ก็บักเขียบจะพันใดก็พันใดในพวกเขาเยอะแยะเนาะ
สลิมปิง เจ้าของร้านนำเจ้าของร้านพายางเองเด้อค่ะพี่น้องคะ
แบบนี้ก็มีเลยนี่เขาจะ
เกล็ดลิน
ไปทำขวัญข้าว
เกล็ดลินตัวละจักบาทจะเจ็ดกิลิน
นะ โอ้โหต้องทำหลักกบเลย
โอ้ยมีฮอดเกล็ดลิน
แต่ว่า อันนี้ไม้แดง
พี่น้อง
แล้วอันนี้ก็ดอกจาน
ยายหลาน ยายหลานฮู้จักแล้วหม่องเอาเกล็ดลินอยู่ไสพี่น้องบัดเนี้ย
ดอกจาน ดอกจาน
ดอกจานงามขนาด
แล้วก็นู่นก็มีด้วยนั่นน่ะขิงแข้งเยอะแยะเลย
โอ
อันนี้ไม้สัก
้
อันนี้
พูดน่ะ พูดน่ะ
ต้นนี้ก็ต้องมาค้าครบเลย
มีฮอดไม้สักพี่น้องคะ
มันก็เป็นเหมือนกัน
สักต้นจักบาทค่ะ
สักต้นละ เท่าไหร่วะนี่นะ
อันนี้ย่างชมกะคักเด้บ่จักฮอดราคา
เออ มันหลายเนาะข่อยก็ซื้อบ่ได้ข่อยหัวตะมาเมื่อวานนี่แต่ว่าพูดถึงว่าเป็นไม้ย่าง
แม่นอีหลี โอ้ติ อ้ายพี่น้องคะส้ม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 
15 บาท 20 บาทอันนี้ส้ม อันนี้ก็เป็นนั่นไม้ประดับนี่ก็อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นมังกรเนาะ
เออ ลิ้นมังกรใช่ค่ะ
ลิ้นมังกรทอง
แม่นๆลิ้นมังกรทองลิ้นมังกรเงิน
เออพูดอ่ะอันใบแบบเยอะแยะเห็นว่า
นะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ
อันยังกว่านี้อันกวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
เออ
ค่ะ
มันหลายอีหลีคันพูดถึงอันนี้ ต้นคงต้นคูณมีหมดนะคะ
โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ย
มีทุกต้น
ป๊าด
ว่า คือบางครั้งอ่ะไอ้พึ่งผลมันเป็นคนละว่าไว้อันนี้ก็นั่งคุ้มเลยนี่
จ้า
คุ้มคักคุ้มแน่
คุ้ม
นางคุ้ม
นางกวักนะ
นางคุ้มไม่ใช่นางกวักนะนางคุ้มก็นางคุ้ม
นางกวักนางขุม เตนางขุมเลยล่ะติบ่นางกวักกับนางกวักแม่นบ่จ้า
เออแต่ ค่ะนางกวักมันจะออกใบแบบว่า
พี่น้องคะของแท้มาแล้วล่ะค่ะมีแล้วค่ะ
ก็แบบ อันนี้กระดังงา
กระดังงาลนไฟนะคะ พี่น้องคะอุ้ยบอกเลยว่าหอม
เออ มะขามป้อมก็มีเด้อขามป้อม
พี่น้องคะมีทุกอันทุกอย่างทุกแนวสมชื่อว่าอันร้านต้นไม้อีหลีค่ะ
ไปเลย
พี่น้องคะ สำหรับจุดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะสเจริญพันธุ์ไม้นะคะ
มะม่วงก็มีหลายไซส์นะมีตั้งแต่ 70 บาท80 บาทขึ้น
พูดน่ะ
นะถึง250แล้วก็
ราคาไม่แพงนะคะ พี่น้องคะราคาบ่แพงอีหลีเลยค่ะ
ทุกต้นออกลูก นี่ทับทิมนี่ เออ
ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าแถบใดค่ะที่มา อุดหนุนกับทางร้านเรานี่ค่ะ
โอ้ย ทั่วไปเลยค่ะอยู่ไกลๆกับมาถ้าว่าเป็น พวกอันช่วงนี้นะที่ขายดีก็คือเป็นพวกยางนาแล้วก็พวกยูคาไหมจ๊ะ
ค่ะ อ๋อ
เออ ขายเทีละพัน 2,000 3,000เอาไปออกไปเพิ่นก็
อันนี้คืออย่าง โอ้ คือมาเอาส่วนมากสิเป็นพวกอบต.
แล้ว ราคาก็ต้นละ 5 บาทนะถ้าว่าเป็นพวกยูคาเนาะ
อ๋อติ อ๋อ
แต่ว่าบักพร้าวนี่ปีนี้มันราคาสูงแต่ว่านี่บักพร้าวพันเตี้ยนี่3
เออๆ
ปีไปกินไว้แล้วนี่ปลูกก็เอียงเอียงหน่อยนึงสิเวลาเป็นลูกก็เออ
อืม จ้ะ อ๋อมันก็จะสวยเนาะค่ะเนาะมันก็จะขึ้นสั้นเนาะเวลามันขึ้นเมืองไผ่ที่พี่น้องเอ
ค่ะ แมน เอียงเอียง้จังหน่อยลูกมันก็ลงมันก็
ย ป๊าด
ง่ายง่าย
มีทุกอันทุกอย่างอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เออเนี่ยอันนี้ก็ละมุดเนี่ยเห็นไหมเป็นลูกเต็มเลย
ค่ะ โอ้โฮ เอาตรงๆคือมื้อนี้บ่ได้คิดว่าสิมาเบิ่งไม้เด้อค่ะ
สาลี่ยักษ์ ต้นละ 250สาลี่ยักษ์นี่ก็น้อยขนาดนี้เลยนะพันสาลี่ยักษ์เนี่ย
ซะ
แต่มันลูกมันโตมากนะคือแบบว่าเอามาแล้วก็ขายออกหมดขายออกหมดแล้วถ้าว่ามันเป็นลูกเป็นต้น
อืมๆ ค่ะ เอา ตรงๆเด้อว่ามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มาหาหมอ
เบิ้งหมังนาว ค่ะ
<chuckles> บ่ได้ว่าสิมาเอาของ
ค่ะเบิ้งในได้เบิ้งเบิ้งนี่นี่นี่ดูลูกมันดกมากเลยน่ะ
อิหยังนี่สาลี่
ไม่
บักสีดา
บักละมุดนี่แหละแต่ว่าพันธุ์สาลีหรือเปล่านี่เขาใส่เข่งไว้เบิ้งดูพอมันได้ดินมากดู
บักละมุด โอ้ จ้ะ ป๊าดดกคักอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะการดูแลก็ดีเด้อค่ะ
มันดก อันนี้เขาเรียกว่ามะยมแดง
อะฮะ
อืม
มะยมแดงพะนะพี่น้องค่ะป๊าดมีทุกอันทุกอย่าง
จ้ะ ยมแดงก็ชมพู
มี่ทุกแนวอีหลีค่ะพี่น้องค่ะพู้นของว้า
อันนี้ลิ้นจี่ด้วยค่ะนี่ลิ้นจี่กับมีนอพ่อหนึ่ง
ดสวยค่ะ อ๋อจ้ะ
นครพนมมีคอมแล้วก็มี
โอ้ จ้ะ
เนี่ย อันนี้มันราคา70 บาทนี่มันมีทุก
แรด
มีแรดมีเขียวเสวยอ่ะเขียวเสวยแล้วก็มีแรดแล้วก็มีแก้วบ้านเบาไตเออตามป้ายเลยค่ะแต่
ยังไง เขียวเสวยแรด แก้วบ้านเบาใต้ แก้วขมิ้นพี่น้องค่ะ
เออเอา สามต้น200
เออ
เอาคะกันได้
อาๆๆเราสามารถค้ากันได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นต้น
เออ แก้วขมิ้นเขียวใหญ่
อิหยังก็ช่างนะพี่น้อง
มันขุนสี
โอ้
น้ำดอกไม้เบอร์4นี่ก็มีลูกทั้งปี
จ้ะ โอ้โฮ
แล้วก็มหาชนกฟ้าลั่น
ค่ะ
เนี่ยมันเห็นไหมมันมีกี่ยี่ห้อนะที่ทุกป้ายไม่ซ้ำกันก็คือดูตามนี้เลย
เบิ่งตามป้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นซอยเป็นซอยนี่ เป็นแถวเป็นแถวนี่เนาะมันจะมี
เอาหลักๆเด้อสำหรับยายหลานยายหลานบักม่วงมันก็หลายเนาะพี่น้อง
เพชรบ้านลาดแล้วก็
แต่ว่าบัดนี้
หนองแซง
ยายหลานป๊าดอิหยังเกาะนี่สีดำๆนี่
อ๋ออันนี้ฝรั่ง ฝรั่งนี่มันเป็นเด ศรีสะเกษ3แล้วก็แดงอยุธยา
โอ้ แดงอโยธยาพี่น้องค่ะ
อันนี้แดงอยุธยา อันนี้ราคา300ในถุงพลาสติก
โอ้ ค่ะ
แต่ราคา 400นี่อยู่ในเข่ง
เอา
อันนี้เป็นศรีสะเกษ 3ดูสิเนี่ย
อืม จ้ะ โอ้พี่น้องค่ะ
มันออกดอกออกผลเลยเด้
แม่นอีหลีล่ะปาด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 ยายหลานบอกตรงๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับจุดนี้เนาะค่ะเนาะเป็นร้านพันธุ์ไม้หมดซุอันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิดซุหม้อง
อันนี้ก็เป็นฝรั่ง อะไรเนี่ยกลางดงไหม
อิหยังก็อันบักเขียบใหญ่ๆแบบบ่มีเม็ดแหม
เออ แมนแมนขาวขาวตายยังไงขาวขาวแมน
<laughs> นะคะ
อันนี้พันธรรมดาค่ะ
กะขอนะคะป๊าด
พัน ธรรมดามีทั้งฝ่ายมีทั้งหนัง
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เออ
โอ
อันนั้นกินได้เหรอ้เนี่ยนั่น
สุดยอดพี่น้องค่ะน้ำผึ้งนะคะพี่น้องค่ะขาวน้ำผึ้งจ้านะคะ
เออ อันนี้ มะรุม
ขอ มาลุมนะคะพี่น้องค่ะมีทุกอันทุกอย่างทุกแนวอีหลีเด้อค่ะเด้อสำหรับร้านนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นร้านนะคะสอเจริญพันธุ์ไม้เด้อค่ะเด้อนะคะดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้ผลไม้ป่าทุกชนิดเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้นะคะพี่น้องค่ะเขามาเบิงมาแย่งมาชมเอาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะยางนานะคะยูคายางนา
เรียกว่าหา
ไม้ป่าไม้ป่าไม้บ้านไม้ทงไม้มงคลไม้สารพัดไม้อยู่นี่หมดจ้ะพี่น้องคะอยากได้แนวใดมาเลือกเอาจ้ะพี่น้องคะยายหลานมันมักต้นนั้นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายหลานมาหาหมอค่ะ ตอนนี้ยายหลานมาหาหมอยายหลานบ่ได้มาหาต้นท่านต้นไม้เด้อค่ะเด้อแต่ว่ายายหลานพามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้ชมก่อนค่ะพี่น้องค่ะยายหลานสิมาเอารอบหน้าเด้อค่ะเด้อนะคะรอบนี้ยายหลานมาศึกษาก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ
มีดินปลูกพร้อมด้วยจ้ะ
เออ
ปลูก
ถุงละจักบาท
ถุงละ20 3ถุง50ค่ะ แต่ถ้าเอา100นึงก็ให้7ถุง100
บ่เอาหลายปานนั้นสิเอาไปปลูกดอกไม้อยู่เรือน
3ถุง50
เอาถุงเดียวพอมันมีไปผสมดินอยู่เรือน
ถุงเดียวก็ 20 บาท
อาจ้ะ เอาถุงหนึ่งค่ะเอาขึ้นรถให้เนี่ย
ค่ะ
เอาถุงหนึ่ง แล้วก็นะคะ ตรงนี้แล้วค่ะเด้อนะคะ จะเป็นนะคะ เป็นป้ายตรงใต้ป้ายแล้วค่ะพี่น้องคะใต้ป้ายนะคะสะพานไม้แกดำนะคะน้องหูลิงเด้อพี่น้องคะพระธาตุนาดูนนะคะ ตรงป้ายใหญ่ๆตรงนี้แหละค่ะพี่น้องคะ
ไปใหญ่ๆรอนี่
เจ้าของร้านเพิ่นก็เป็นกันเองจ้ะพี่น้องค่ะ
ยายหลานไปใหญ่ๆรอใหญ่ๆว่าซั่น
<laughs> ป้ายใหญ่ๆล้อใหญ่ๆจังซี่นี่นะคะล้อใหญ่ๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะจังได๋ก็ขอขอบพระคุณทุกคน
ใหญ่ๆรอใหญ่ๆ
ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะเจ้าของร้านเพิ่นใจดีดีค่ะพี่น้องคะเอาจ้ะพี่
อันนี้มันต้นนี้ ขอบคุณค่ะ
พอดีกับเอา ไปปลูกกันต้นไม้อยู่เฮียนมันยังอยู่ซั่นเด้
ยานางแดงก็มีแล้วจ้ะ
ยานางป๊า
ยานางแดงยัน
ดมีฮอดยานางแดงยานางขาวจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเจ้าของร้านเพิ่นใจดีดีนะคะเบิ่งในน่ารักน่ารักเด้อค่ะพี่น้องนี่นะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆด้วยจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ